หลายคนเคยมีปัญหาหรือเปล่าคะที่เราอยากจะมีสุขภาพที่ดีเราอยากจะได้วิตามินตัวนู้นตัวนี้เพื่อที่จะมาตอบโจทย์เพื่อที่จะมาแก้ปัญหาหรือมาแบบชะลอเรื่องต่างๆของความสึกหรอของร่างกายเราแต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่ามันกลายเป็นกองเต็มตู้เย็นไปหมดเลยอะทีเนี้ยสำหรับป๊อปแล้วอะป๊อปคิดว่าถ้ามันมีผลิตภัณฑ์เสริมอาหารในอุดมคติสักตัวหนึ่งอะที่มันรวมตอบโจทย์ทุกความต้องการของเราเท่าที่จะสามารถทำได้อยู่ในซองเดียวแล้วก็ทานแค่วันละหนึ่งครั้งเท่านั้นนะคะแล้วเห็นผลลัพธ์อย่างที่เราต้องการได้เนี่ยมันก็จะทำให้เป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารในอุดมคติได้อย่างแท้จริงค่ะ เนี่ยวิธีดื่มนะคะก็ง่ายมากเลยนะคะแค่เราฉีกซองนะคะแล้วก็เทเทผงลงไปเนี่ยค่ะแล้วก็ผสมน้ำนะคะแล้วก็คนแค่ไม่ถึงสิบวินาทีก็จะได้ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารในอุดมคติอย่างแท้จริงค่ะ